เวลาที่เอา
เดี๋ยวค่ะเพิ่นเฮ็ดนกฝึก
คือบ่ไปจับน้ำหลานล่ะ
ครับก็มาพบกันใน คลิปที่2นะครับทีนี้มาดู นก ใหม่นะครับนกใหม่ที่พร้อมฝึกใช่ไหมน้าหมอ
ครับ
ครับผมก็
พร้อมฝึก
เดี๋ยวสวัสดีในคลิปที่2ครับน้าหมอครับผม
ครับสวัสดีครับ
มีกี่ตัวนะประมาณ
มีอยู่1 2 3 4 5 6 6 7ตัว
ครับฝั่งนู้นอีกเนาะ
ครับ
เอาตัวไหนที่จะแบ่งบ้างนี่หรือแบ่งได้ทุกตัว
8ตัว ครับซุ่มไล่แบ่งได้ทุกตัวแล้วครับ
เอาตัวมาดูเอาเพิ่มอีกก่อนนะหมอเอามาชมหน่อยนะครับนี่ครับนี่2ตัวแรกนะครับเมื่อกี้มันคูอยู่
ครับ
นะครับตัวนี้เสียงเล็กนะครับ ตัวนี้เสียงกลางนะครับ ก็น่าจะมี อายุเท่าไหร่นะหมอพวกนี้ประมาณ
ซุ่มนี้ได้ปีเบิดแล้วครับปี
คืออายุปีขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ
เลยปีไปแล้ว นกซุ่มนี้เลยปีเบิดสุดตัว
ครับ ปีกว่าๆแน่นอนนะครับนก
ครับ
เข้าพเนียดหมดแล้วเลยครับน้าหมอทั้ง
ครับเขาพเนี่ยเบิดสุดตัวแล้วตัวนี้ได้เฉลย2ตัวแล้ว
โอ้ตัวนี้ได้เจอสองตัว นะครับ นี่
ซุ่มนี้ว่าท่านใด
ครับแต่เข้าพเนียดแล้ว
ครับเขาเนี่ยเบิดสุดตัวแล้ว
เพราะว่าช่วงนี้นกถ่ายขนก็เลยยังไม่ได้ต่อเนื่องเนาะ
ครับ ครับบ่ได้ต่อเนื่อง
ครับ
ลงมาทายขนเริ่มบ่ค่อยได้ไป
ครับ ตัวนี้กี่กุกเนี่ยนะหมอตัวนี้
อันนี้ตัวนี้2กุ๊กครับ2กุ๊กคู่อ่าง
สองกุกคู่อ่าง
ครับ อ่างประมาณ 3-4 ขวบนี่แหละ
ครับครับเป็นนกที่ต่อได้ใช่ไหมตัวนี้
ครับ นกตัวนี้ผมต่อได้อยู่นาลี อาทิตย์ใหม่
ครับ
มันเฉลยว่ากันสูงกันละ
ครับอ๋อจะเฉลยตัวนกหลักนะเนาะ
ครับ ครับนกหลัก
ครับผม
นกตัวนี้เขา2 ปีแล้ว
อ๋อ2 ปี
ครับ
นะครับ สองเยอะไหมสองห้อยหรือสองเต็มนี่ตัวนี้ก่อน
2เต็มครับ
ตัวนี้เป็นสองกุกเต็ม
ครับ
โอ้
2กุ๊กเต็มคู่อ่าง
ครับ
ครับ
นี่นะครับตัวแรก นะครับเมื่อครูเมื่อกี้นี่นะครับ ตัวนี้
ตัวนี้กุ๊กเดียวครับเชียงกลาง
โอ้ ครับตัวที่ครูเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็อาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านเอาตาข่ายนะครับตาข่ายคุมไว้ นะครับ
นกกระจอกไหล
ครับ ตัวนี้ไม่มีอ่างเนาะตัวนี้เนาะ
บ่มีอ่างครับ
นี่แหละครับ ตัวนี้ได้เฉลยแล้วนะใช่ไหมนะหมอ
ครับตัวนี้ได้เฉลย2ตัวแล้ว
ครับตัวนี้เฉลย2ตัวครับพี่น้องครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็หางยาวแล้วครับเพราะว่า
นกตัวนี้ เขาเจ้าเอามาเปลี่ยนนกสามกุกผม ที่ผมต่อได้ไหม
ครับ
มาดิว่าให้ก็ว่าได้เหมือนเขาเจ้ามาเฮ็ดเวียกซอยซึ่งมาแบกเขาแบกยังคือเราซอยก็เลยจะเป็นได้ให้
ครับ
เขาเจ้านกต่อมาเปลี่ยนเลยเด้นี่
ครับ นี่ตัวหนึ่งตัวนี้ได้เฉลยแล้วเนาะ
ครับได้เฉลยแล้วอยู่น้ำเจ้าของเก่าเขาเจ้าก็ได้เฉลยหลายตัวแล้ว แต่ว่าอยู่น้ำผมได้2ตัว
ครับขอดูอีกตัวหนึ่งหน่อยน้าเหมาตัวนั้นนะครับตัวสีม่วงๆนะครับ
ครับ
ตัวนั้นก็อ่างใช่ไหมน้าเหมา
อ่างคำหนึ่งครับนั่น
ได้ยินครูมันคูอยู่ครับเมื่อกี้ครูอ่าง
ครับข้างเทียคำหนึ่งข้างเทียกับ2คำ
ครับ นะครับนกถือว่านกกำลังเอาไปฝึกนะพี่น้องครับ อันนี้เลยนะครับนก พอดีเลยนะครับ ตัวนี้แข้งสวยครับนก แข้งใหญ่มาก แข้งใหญ่แข้งใหญ่จริงๆ ครับ
ครับ ตัวนี้ว่าท่านเขาพะเนียด
โอ้ครับแต่
ครับ
คูแล้วใช่ไหมครับ
คู่แล้วครับ
ครับนกมันยังไม่คึกนะครับนกช่วงนี้
ครับนกว่าท่านคือวานล่ะ
นะครับเป็นนกใหม่อยู่ด้วย
มันเป็นนกนั่น
ครับ
ทั้งไทยทั้งงามไทยขนทั้งมันแดดเนาะ
ต้องมา ครับ ต้องมาช่วงที่ นกมันขึ้นมันอะไรแล้วนะครับขนไม่ร่วงเนาะ
ครับ
ครับ คือตัวนี้อ่างเนาะ
อ่างสองคำ ข้างเทียคำข้างเทียกับสอง
อ่าง อ๋อครับเมื่อกี้มันคูอยู่ครับคูเดียวอยู่เมื่อกี้นี่ผมได้ยินนะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับ ดูลายเอาครับพี่น้องครับ เป็นนกใหม่ครับนกใหม่นกตัวนี้ยังไม่เข้าพะเนียดนะครับ ก็เอาไปฝึกเอาแหละครับพี่น้องถ้าท่านใดสนใจนะครับ
ครับ ไปฝึกเอาคือว่าละไปเลี้ยงอีกจักพักกับ
ครับ คือครับคือนกมันยังไม่โดนคือนกมันยังไม่พังอ่ะพี่น้องครับนกมันยังไม่โดนเหยี่ยวเข้าไม่เคยโดนอะไรเข้า
มันฝึกได้ ครับ บ่แค่ได้แต่ว่าหางมันจักเป็นหยังจักเป็นที่ตลอด
ครับ ก็ค่อยเอาไปไล่เอาตาม
ว่าดิ้นว่าหยังก็บ่แม่น
สเต็ปนกใหม่ครับพี่น้องครับ
มันก็เป็นนกไม้คือว่าล่ะ
ครับ มันยังไม่อยู่ครับนกมันยังไม่อยู่
ก็ตายดิเฮ็ด
นี่แหละ ก็พอมีราคาอยู่เนาะ
ครับ
น้ำเหมา ตัวนี้สองกุกสองกุก
ของกุกเต็ม
สองกุกเต็มนี่คู่อ่างนี่
คู่อ่าง ครับ
ตีไว้เท่าไหร่ครับนก
ก็ตีไว้1,000เลยครับ
เท่าหนึ่ง
ครับเท่านึง
ครับเอา ตัวนี้
พออ่างเด้
หนึ่งเท่านะครับ
มีอ่าง ครับ
ตัวนี้ล่ะ
เราก็เฮ็ดดี
ครับตัวนี้
ตัวนี้บ่ฮอดเท่าดอกประมาณ 800 900นี่ละครับ
ครับ อ๋อครับ ประมาณ8แดง
8แดง
ตัวนี้ยังไม่เข้าพะเนียดเลยนี่
ครับ
ตัวนี้ตีไว้เท่าไหร่ครับน้าเหมาตัวนี้
ตัวนี้ตีไป600
โอ้ครับมีอ่างนะ
ครับมีอ่าง 2คำครับ
1 ถึง 2 คำนะครับได้ยิน ตัวนี้นะครับเฉลย2แล้วนะตัวนี้เนาะ
โอ้ตัวนี้ตี1,500ผู้เด่น
โอ้ครับตัวนี้
ตัวนี้ ครับ
มันคารมดีแหละครับนก
ค่ารมดีมันได้เฉลยแล้วน้ำนะซึ่งมันเฮ็ดดี
ครับ อ๋อ นี่แหละ นะครับก็ ลองดูครับพี่น้องครับนะ เผื่อนะครับท่านใด นะครับสนใจนะครับ มีอีกไหมน้าเหมา
นี่ครับแม่นเบิดแล้วนี่
โอ้
สองตัวนี้
ในนั้นตัวไหนที่ ที่ว่าได้เฉลยกี่ตัวนะ8แล้วนะครับ7หรือ8ตัวนะน้าเหมาตัวไหน
เอาตัวนี้นะครับนี่ นกพอท่านถึงปีเขาจะเอาไปฝึกเขาจะเอาไปฝึกเขาจะเอาได้เฉลยตั้ง7-8 ตัวมันผมอยากมันหลบนกผมเลยไปซื้อมาไป
โอ
ผมซื้อมา1,500ได้นกตัวนี้
้ ครับ
ซื้อน้ำกระเจ้ามา 1,500 นกเขาจะเอาได้มาตะวันสีบุญเรื่อง
อ๋อครับ ครับเอาตั้งตัวนี้ก็ได้นะหมอนะครับ
ครับ
จัดจ้านเนาะนกตัวนี้เนาะ
โอ้ต้องคืออาจารย์มาต้องห่วง
ครับ ผมฟังอยู่เมื่อกี้มัน
ครับ
อัดอยู่ตัวเดียวเลยครับพี่น้องครับนก จัดจ้านตัวนี้จะออกแดงนะครับ ตัวนี้จะออกแดงแป๊ดเลย อาจจะตกใจนะครับพี่น้องครับนกลงมาอยู่อย่างนี้ แต่ว่าจัดตัวเนี้ยจัดแน่นอนเมื่อกี้นี่นะครับเรียก
ครับจัดแน่นอนตัวนี้ไม่ต้องห่วงลงตัวประท่าน
โอ้หนุนครับเจ้าไหลขันอยู่เนาะหนุนนะ
ครับผมขัน
ครับ
เฮ็ดดีได้นกตัวนั้น
ครับเอาเดี๋ยวดูตัวเลยครับตัวนี้จะออกแดงกว่าเพื่อนนกนี่ครับ นกได้เฉลยเยอะแล้วนะครับนี่เนาะ
ครับอยู่น้องเจ้าของก็เจ้าได้8
น้าเมา
ตัว
ครับ
แต่ว่าอยู่น้องผมว่าท่านใดดอก มันมาอยู่น้องผมว่าท่านโดน
ยังไม่ได้ออกเลยครับหรือยังไงหรือออกอยู่
ออก2 เที่ยแล้วบ่ได้ มันสิบ่ทันได้ถึงมองได้เองได้แล้ว
ครับ
ทั้งอยู่นี่บ่ไปแล้วอากาศมันร้อนบ่ไปเลย
ครับ
มันร้อนเกิน
ครับ
ตัวน่ะเสียงมันบอกไร
ครับ ตัวนี้มีราคาเท่าไหร่นี่ตัวนี้ตั้งไว้น้าเมา
ตั้งไว้ก็ตั้งไป2,000แล้วครับ
โอ้โหครับตัวนี้2 เท่าเพราะว่าเฉลยมัน8 ตัวแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
นี่ตัวอาจารย์มักมาเสียงมัน
โอ้ แต่ยังไม่เต็ม
บ่ครับนกว่าท่านได้ปี
เป็นนกเสียงเล็กนะครับ
ครับนกเสียงเล็ก
เป็นนกเสียงเล็ก ตัวนี้คือ ออกน่าจะออกต่อประมาณ กี่เดือนนะน้าหมอประมาณ 7-8 เดือนไหม
ประมาณนี้แหละครับเขาจะออกไปต่อ7-8
ครับ
เดือนละเขาจะออกไปต่อ
แต่มันเฉลยได้
นกว่าท่านได้ปี บัดผมยามันหลบนกผมไปเห็นแนวไปต่อน้ำกันดู
ครับ ครับก็เลย
บัดผมเลยซื้อเลยนะ
ครับ
เลยถามซื้อเลยนะ
ขอแบ่งเอามาเก็บไว้เลย
ครับเอามาเก็บไว้เลยเพราะยานผมยานมันหลบนก
ครับ
ผมเห็นมันเฮ็ดดีมันเฮ็ดดีผมเลยถามซื้อเลย
ครับ
ว่าเขาจะไปต่อไว้พุ่นเนาะเจ้าของผู้เขาเจ้าได้มาเขาเจ้าใจห้อนพุ่น
ครับ
มามันเก่งกับไปมันก็ได้อีดีละได้นกแต่ว่ามัน ปีหน้าปีไหนไปพุ่นแล้วมันสิเป็นได้แล้ว
ครับเนาะพักไปก่อน
เขาเลยเอามาพักไว้ มาอยู่ตรงผมโมเป็นหนังเพราะผมบ่ค่อยออกมาล่ะห่างๆออกผมออกผมก็ออกไปทีละชั่วโมง2
ครับ
ชั่วโมงก็ขึ้นมา
ครับ
ไม่ได้ไปเบิดมือคือเขาเจ้า
เอาก็ ประมาณนี้แหละครับนกมันก็ไม่ได้ค่อยได้เทียบคูแล้วก็มาถูกช่วงที่มันยังไม่คึกด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าได้มาโซนนี้แล้วก็ได้ไหลมาต่อเลยนะครับผมพี่น้องครับ
ครับยาวมาเลยที
ได้มาแล้วครับ เหมือนรถขายโอ่งนะครับผม
ครับ
<laughs> ไปโซนไหนก็ไปทางนั้นแหละครับ
นั่นบักนั่นไอ้จัน
ฮะ
คู่แต่ว่ายกปีกยกสุเทียคู่แต่ว่ายกประสุด
ตัวไหนนะครับ
ข้างเทียกับสุดข้างเทียกับประสุด
อ๋อเป็นเทพนมแล้ว
ตัวพาแดงๆครับ
จะคูไหมนี่ถ้าเอามาเนี่ยคูไหม
เรื่องมาทดลอง
นะครับ
เดี๋ยว งบดูจัน นี่คู่ปะ
จะเป็นเทพนะครับนกตัวนี้เนาะ
ครับ ยกแล้วคู่ได้ยกไปนั่นแล้วแต่ว่าปัจจุบันคู่ที่ยกไปนั่นแล้วแต่ว่าคู่เดียวมันยกเด้
อ๋อคู่เดียวนะครับ
ยังคู่เดียวมันยก
ต้องเอาตัวจัดๆมาเลยครับมา คูใส่เนี่ยนก น้าเหมานี่เหนื่อยแล้วครับวันนี้นะครับออกกำลังกายเหนื่อยยิ่งกว่าไปเอาข้าวขึ้นรถนะครับ ยกขึ้นยกลงอยู่นี่นะครับ
ผู้ของยับลูกยับ
ทำไมใส่คนล่ะครับ
เนี่ยมันคู่เดียวมันยกปีกยุ่นนะ
ครับ ใช่ขน
แต่ว่านกแม่ก็ไม่เห็นไทยไหมก็จะว่าไหม3
ฮะ
ปีแล้วเด้อยู่ในผมนี่
เมื่อกี้มันหมอบลงนะครับเมื่อกี้นี่เนาะ
ลักษณะคือนกแม่ติ
ครับ นั่นนะครับ จะไม่ใช่เราเลยครับ น้าหมอ จะไม่ใช่เราเลยทีนี้
จังหวะแล้ว
<laughs>
นี่เป็นนกแม่ติ นกแม่กับบ่เป็นหยังเพราะว่า
ครับ
มันย่ำมันคู่มันยกปีกนบดีอย่างนี้นะข้างเสียกับนกข้างเสียกับบ่นบ
ครับนี่ตัวนี้
ย่ำมันคู่เดียว
จิกแล้วครับจิกไอ้ ตาข่ายแล้วจะทำรังแล้วนี่
ครับ
ได้ยังไงครับนกตัวนี้ได้มายังไง
ไปต่อมาได้เหรอครับ
เอา
ในมาหลายปีแล้ว
ครับ เนี่ยนะครับใส่ขนเลยแหละ
นี่แหละปีที่ 3
นะครับมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนกตัวเมียคือถ้าเกิดมันไม่ใส่ขนเนี่ยมันก็จะคูแต่ว่ามันไม่คูครับคอมันจะดึกดักดึกดักยังไงครับจะโยกขึ้นโยกลงแต่ไม่คูสักที
ครับ
นะครับนี่ประเด็นมันนะ
อาจจะเป็นนกเมียคือว่าลักษณะมันคือ
ครับมันไม่ไข่ง่ายๆครับนกบางทีนะครับ
ครับ แม่นี่หรอกว่า
ครับนั่นนะครับ
มันบ่ใครง่ายคือว่าล่ะ
ใส่ขนเลยครับเมื่อกี้เห็นแบบเหมือนคล้ายๆแบบมันหมอบลงคอนเลยครับเมื่อกี้นี่ นะครับ ผมก็ดูอยู่นะครับเอ๊ะแล้วทีนี้มาใส่ขนนี่ยิ่งแบบ ยิ่งใช่เลย
ไปไงเลยติ
ครับนี่แหละครับไม่คูละ
ครับ
ครับ
แต่ว่าคู่เดียวเดียวยกปีกนบกันหมดเด้
ครับครับก็ถือว่าเป็นตัวเมียที่เป็นเทพนม
ครับ
นะครับนี่แหละชัวร์ๆแล้วครับน้าเหมา
ครับชั่วคือว่าล่ะนกแม่คือว่าล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันคู่เนี่ยมันคู่เดียวมันยกปีกนบกันดีนะผมก็ได้เลี้ยงไว้มาเรื่อยๆครับ
ชัวร์เลย นะครับนี่ครับใช่เลยครับ นิ้วนี่เรียว นะครับเรียวอวบไม่อวบอูม นะครับ
นิ้วมันเนาะ
ครับใช่ครับ นี่เห็นไหมครับผมเคยพูดในไลฟ์สดว่า นกตัวเมียนี่มันจะชอบมีเสี้ยนสอนะครับเห็นไหม
เต็มข้อเสียนซอ
ตรงหน้าอกมันเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
หน้าหมอเต็มอยู่เนาะ
แมน
ครับนี่แหละครับ เนี่ยมันจะชอบมีนะครับ เสี้ยนสอแล้วก็หนาด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดานี่คืออีกหนึ่งตัวนะครับที่มี นะครับ
ก็ว่ามันว่ามันนบยกปีกนบดีแล้วเลยเลี้ยงไว้มาเรื่อยๆเลย ก็บ่ได้ไปต่อใส่จักเทียเลี้ยงไว้อยู่จังซี่ล่ะ
ครับนั่นเห็นไหมครับอู้เส้นสอหนาเลยเนาะ
ครับ
ครับหนาดำเมี่ยมเลยครับพี่น้องครับไม่ใช่ธรรมดา
ว่ามันคู่เดียวยกปีกดียกปีกนบกันดีก็ได้เลี้ยงมาเรื่อยๆ
ครับนี่แหละ
แต่ว่าบ่เคยเอาไปต่อจักเทียหรอก
เมื่อกี้มันหมอบลงคอนครับพี่น้องครับเห็นเลยเนาะน้าเหมาเมื่อกี้เนาะ
ครับ ครับครับ
น้าเหมาก็เห็นอยู่นะครับมันหมอบเสร็จนะครับมันเหมือนมันจะให้ตัวผู้ขึ้นผสมพันธุ์นะครับพี่น้องครับ <laughs> และดูหัวครับดูหัวดูอะไรก็จะเล็กๆแหลมๆนะครับนี่ ไม่ได้ยินเสียงนะครับน้าเหมาตอนมันเข้ากัน
บ่ได้ยินครับไปใส่ซิมไว้
หรือยังไง โอ้ไปใส่ทิ้งไว้
เฮ็ดเวียกนะ บัดนี้ กะว่าบัด
ครับ
ที่มาบ้านจังไปเบิ่งมันสิติดที่แลดอยู่หั่น แล้วบ่ได้ฮู้ว่าเสียงไหนบ่รู้เลยตอนเป็นนกเสียงกลาง
ครับครับครับ ครับนี่แหละนี่แหละ
มันก็แง่มันคู่กับยกปีกคู่บ่ได้ก็ยกบ่นั่นนะก็สิว่าก็ได้เลี้ยงมาเรื่อยๆ
ถ้ามันช่วงมันขึ้นมันคึกมันจะไข่มันยิ่งจะนั่นครับ ยิ่งจะ คูจะอะไร
ครับ
นี่นะครับแน่ๆเลยชัวร์ๆเลยครับเช็คนกตัวเมียได้อีกแบบนึง นะครับแบบนี้ก็ไม่ต้องจับ
ชั่วแล้วนี่ตัวเมียแท้แล้วถ้าเป็นลักษณะนี้
ครับถ้าเป็นตัวผู้นี่ถ้ามันไม่คูมันก็จะยืนเฉยๆครับพี่น้องครับยืนนิ่งหรือว่าเดินไปเดินมาเฉยๆครับแต่
ครับ แมน ผมก็บอกมาเทียบบางจักเทียเด้ผมบ่ได้เทียบบางจักเทียคือว่าล่ะ
<laughs>
ก็ว่ามันนกปีกนบดีผมก็เลยเลี้ยงมาตลอดเลี้ยงมา
ครับผม
ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ถือว่า เป็น
อ่างเด้นี่ สองคู่อ่าง
ครับโอเคครับผม
ครับ
สำหรับตัวนี้เนาะเทพนมก็ได้เป็น
ครับ
ตัวเมียนะครับผมถ้าท่านได้สนใจยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากไว้เช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับน้าเหมาไปก่อนครับผมติดต่อได้นะน้าเหมาเนาะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
ครับครับสวัสดีครับครับครับติดต่อเลยครับสวัสดีครับ ครับ